จะจะไม่รีบเดินเข้าไปนะ ในน้ำอ่ะ อ๋อ นี่ไงน้ำทุกคน เสียง สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะ แล้วก็วันนี้ทุกคนผมก็จะมาสำรวจนะทุกคนเป็นถ้ำน้ำนะ ก็คือในถ้ำอ่ะมันจะมีน้ำเยอะมากๆเลยทุกคน เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่บอกผมแล้วว่าเมื่อก่อนอ่ะมันเป็นถ้ำแบบรูลึกเข้าไปแล้ว แต่ผมจะไม่เข้านะทุกคน เพราะว่ามาคนเดียวเลยทุกคน แต่เมื่อก่อนใช่ไหมที่ผมมีคนเล่าให้ผมฟังว่ามันมีคนใช้ชีวิตอยู่ข้างในนะทุกคน ก็วันนี้ผมจะมาสำรวจคนเดียวนะ ไม่รู้ว่าจะเจอถ้ำนั้นหรือเปล่า แต่ตอนนี้คือผมเดินอ้อมมาก็ได้สักพักหนึ่งแล้ว ผมว่าน่าจะอยู่ด้านนู้นนะทุกคนนู้นฝั่งนู้นเลยนะ แต่ก็น่าจะไกลอยู่แหละ แล้วก็มาเป็นเวลาสี่โมงกว่าแล้วนะทุกคนโหเหนื่อยมากๆเลยทุกคน เดินมานี่มัน ผมว่านะมันน่าจะเป็นถ้ำที่แบบว่าเหมืองอะทุกคนรู้จักไหมอาจจะเป็นเหมืองนะที่พวกแบบว่าทำถ้ำกันนะแล้วก็มันมีคนใช้ชีวิตนะทุกคนพวกก็เลยเราเราเราต่อกันมานะ วันนี้ผมก็จะมาพิสูจน์หรือว่าสำรวจครั้งหนึ่งนะทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละมั้งไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนไปก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนงั้นไปรับชมคลิปกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะเริ่มเดินทางนะผมก็ผมของผมนะก็เปียกมากๆใต้หมวกนี่คือแฉะไปหมดเลยนะแต่ถ้าตอนลงมานี่คือมันจะเย็นสุดๆไปเลย แต่ผมจะดูก่อนนะ มันขึ้นตรงเนี้ยน่าจะยากหรอเพราะว่าเป็นหินเป็นกองเลยอ่ะอาจจะถ่ายให้ทุกคนดูนิดหนึ่งผมอาจจะลื่นเลยนะดูดิเป็นหินแบบนี้เราต้องขึ้นไปนะลื่นหรือเปล่าวะเนี่ยลื่นได้แต่อย่าล้มถ้าล่วงไปแบบหินก้อนเมื่อกี้นี่คือคงจะแย่น่าดูหมวกตกเองอืมโอ้ดูร่วงดิเจอไหมโคตรไกลเลยแหละ ขึ้นทางไหนได้บ้างวะเนี่ย มันเป็นหิน ว่าตรงนี้มีคนขึ้นแล้ว นี่ ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อแมงมุมนะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรา ขึ้นจากหินนี้ก่อนแล้วก็จะเดินทางต่อไป นี่เลยนะทุกคน ผมก็ จำไม่ค่อยได้ด้วยเลย เดินมาเกือบครึ่งวันแล้วนะ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะไอ้ถ้ำนั่น แต่มีรอยสัตว์ป่าเยอะมากๆเลยทุกคนอย่างเช่นหมูป่าอะไรพวกเนี้ยนะ จำไม่ได้จริงเหรอ ไม่ใช่จำไม่ได้ทุกคนผมไม่รู้อ่ะ ดูก่อนนะตรงไหนคุ้นบ้างอ่ะ น่าจะไปกันทางนี้แหละ อากาศที่นี่คือสุดยอดอะ ฝนก็ตกนะแต่แบบอากาศมันอบอ้าวทุกคน มันร้อนอะ เนี่ย ดูก่อน นี่คือผมไม่ใช่ว่าผมรู้นะผมจะเดินสุ่มดูเผื่อว่าจะมา มาถูกอะ แป๊บหนึ่งนะ มันขึ้น ผมก็กลัวหลงอยู่แหละ แต่ผมเห็นมันมีคนมาสำรวจก่อนหน้าผมนะ ผมแบบนี้ผมก็จะมาดู แล้วก็เอามาคนเดียวเลยนะ ตอนมานี่คือ ไม่ค่อยจะกลัวนะกลัวตอนกลับ กลัวจำทางกลับไม่ได้ เพราะว่าที่นี่มันก็ ไกลอยู่แหละ น่าจะบริเวณนี้แหละมั้ง หรือเปล่าวะ น่าจะใกล้ น่าจะใกล้ๆนี้แหละนะ มันเหมือนมี ถังเลย ไอ้นั้นหรือเปล่าวะ น่าจะใช่แน่ทุกคนเพราะว่า ผมได้ได้กลิ่นอึค้างคาวนะ กลิ่นมันแรงมากๆเลยอะ น่าจะอันนี้แหละมั้ง ใช่แน่ๆ ใช่แน่ๆเลย ลมแรงจะ พวกบอกจะมีน้ำไหนน้ำวะ พวกบอกมีน้ำเกือบครึ่งถ้ำเลยอะ จะจะไม่รีบเดินเข้าไปนะ ในน้ำอะ อ๋อนี่ไงน้ำทุกคน เสียง ได้ยินไหม โอ้น้ำเยอะจริง ก็คือมองไปนี่ไม่สุดเลยนะ มันคือความมืดทุกคน แต่น้ำนี่คือนิ่งมากๆเลยอะ ถ้าน้ำแห้งก็น่าจะเข้าไปสำรวจได้อยู่นะ ตอนนี้คือน้ำเต็มไปหมดเลยอะ น่าจะถ้ำนี้นะ ไม่รู้ อยากจะมาครั้งหน้ามากับเพื่อนนะ อยากจะเข้าไปเหมือนกันแต่ผมดูน้ำแล้วน่าจะ ถึงประมาณเอวได้อยู่ ผมดูเห็นไหมทุกคนดูออกไหมเหมือนถ้ำที่แบบ ก็ดูไม่เหมือนถ้ำที่พวกระเบิดกันเลยนะ อาจจะเป็นตัวอะไรขุดหรือเปล่า แต่อยู่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ลมเย็นมากๆเลยทุกคน ลมแบบเย็น ลมพัดตลอดเลยนะ ลมจากด้านในนะ ก็มาถึงจนได้นะ พวกมากันเยอะที่นี่ แต่ไม่รู้ว่ามีคนเข้าไปหรือยังนะแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งอ่ะหน้ามาทุกคน หน้ามามากๆเลยแหละ จะเข้าไปในถ้ำได้แต่ผมว่าน่าจะลึกน่าดูเลยนะ เห็นไหมเพราะตรงนี้คือ มันเป็นดินที่แบบ หรือเปล่า อาจจะเป็นดินที่ออกมาจากในถ้ำนะ นี่ดิเราก็มีขวดด้วยนะ เครื่องดื่ม บรรยากาศที่นี่คือเงียบมากๆทุกคน เห็นไหมต้นไม้ดิ้นนี่คือลมจากด้านในพัดออกมานะ เพราะว่าน่าจะมีคนมาอยู่บ่อยๆ มันคงจะลึกน่าดูเลยแหละ เดี๋ยวผมจะเมื่อกี้ผมมาทางนี้ใช่ไหม เดี๋ยวจะอ้อมกลับไปทางนี้เดี๋ยว อาจจะมากับเพื่อนเป็นคลิปหน้าทุกคน มาคนเดียวรู้สึกแบบ ยังไงไม่รู้นะเสียวๆ เพราะถ้าเป็นป่าทั่วไปผมอาจจะไม่เสียวนะแต่นี่คือ มันอยู่ในความมืดไงทุกคน ก็ไฟฉายก็มีนะแต่ ไม่เข้า ไม่กล้าเลยนะ ตอนนี้ก็ ไปก่อน น่าจะจำพอจำได้อยู่ระหว่างทางที่เดินมานะ โหแต่ มันร้อนจริงๆทุกคนนะ แถวนี้น่าจะมันคงจะมีหรือเปล่า ตอนนี้ก็ เป็นเรื่องที่น่าแปลกอยู่เลยนะ นี่มีคนเดินมาด้วยนี่หว่า เดินมาทั้งวันเนี่ย เมื่อกี้นี่คือ ผมผมไม่อยากจะพูดเท่าไหร่นะทุกคน คือผม ตกใจกับเสียงนั้นมากเลย เสียงตอนก่อนที่ผมจะเดินเข้าถ้ำนั้นมีเสียงแบบ หลุดมานิดนึง ไม่รู้ว่าเสียงอะไรทุกคนได้ยินหรือเปล่า แต่ผมจะ กอคลิปดูนะอาจจะไปทำเป็น หน้าคลิปเลยทุกคนก็ลองฟังกันดูนะแต่ผมได้ยินเสียง ไม่รู้นะอาจจะเป็นเสียงกบหรือเปล่า ถ้าเป็นกบก็ แล้วไป ใช้ทางนี้บอกว่า น่าจะทางนี้มั้ง ทางที่ผมมาเมื่อกี้นะ ตอนผมไปใช่ไหม ผมก็ พยายาม มองคนอยู่ตลอดเวลานะว่า มันจะลุกเมื่อไหร่วะ ถ้าลุกปุ๊บนี่คือผมหันหัวนะผมก็ มองแล้วก็มองถ้ำแล้วก็มองไปมา มาคนเดียวนี่คือ เสียวจริงๆทุกคนนะ แต่ก็ ถ้าเป็น ถ้าไม่ช่วงหน้าฝนแล้วนะก็ อาจจะจริงนะที่พวก เล่ากันมานะมีคนอาศัยอยู่อะไรแบบเนี้ยนะ เพราะว่า มันมีพวกขวด ขวดแก้วนะแล้วก็มีทั้งกระป๋องทั้งอะไรไม่รู้กระสอบเลยที่ผมมองเห็นเห็นนะนะ แต่ตอนนี้คือ ทุกคนดู เหงื่อผมนะ เหงื่อผมก็ ค่อนข้างเยอะ เหนื่อยด้วย แต่ทางนี้คืออย่างเก่าเลยอะ คนมา แต่ก็มีคนมาอยู่นะ โอ้ยทุกคนได้ไหม ผม ผมไม่อยากจะมาคนเดียวอีกเลยอะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร รู้สึกยังไงไม่รู้นะระแวงเสียวหลังเนี่ย ตอนผมบอกนะผมจะเล่านะตอนที่ผม ระแวงสุดก็คือตอนหันหลังกลับ <laughs> กลัวแบบ มีอะไรจะมาแบบตามหรือว่าอะไรสักอย่างผม ขี้ระแวงมากๆเลย วันนี้ฝนก็น่าจะตกแล้วเพราะว่าฟ้าค่อนข้างมืดอยู่ ทางด้านหลังนู่นนะ เดี๋ยว คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะทุกคน อาจจะไม่ยาวเลยแหละเพราะว่า ผมแค่มาสำรวจใช่ไหมก็ ยังไม่ได้เข้าไปในถ้ำเลย โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละทุกคนก็คลิปอาจจะสั้นนิดหน่อยแต่ ขอให้ทุกคนดูให้จบนะทุกคนถือว่าผมขอนะเพื่อจะได้ช่วยให้ผมสร้างรายได้อะไรต่างๆนะทุกคน งั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนถ้าท่านใดที่ไม่อยากพลาดคลิปผมก็ ฝากกดกระดิ่งหรือว่า กดอะไรก็ได้นะทุกคนก็มีทั้งกระดิ่งแล้วก็หลายอย่างทุกคนแล้วแต่ทุกคนจะกดนะ โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับขอตัว กลับบ้านก่อนเพราะว่านี่ก็สามโมงละ บ๊ายบายครับ